สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้นะคะเปิ้ลมากับขนมปังนะคะเป็นไส้เป็นข้าวโพดหวานแล้วก็มายองเนสนะคะทำสไตล์ญี่ปุ่นนะคะนุ่มมากๆเลยค่ะวิธีทำไม่ยากเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยนะคะ ในส่วนของไข่นะคะเราใช้ไข่1ฟองนะคะตีให้เข้ากันค่ะจากนั้นนะคะชั่ง25กรัมค่ะเราจะใช้25กรัมนะคะ ในอ่างผสมนะคะใส่ไข่ที่เราชั่งเอาไว้ลงไปค่ะ นมค่ะ น้ำมันพืชค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ ผสมให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีค่ะ เมื่อเกลือและน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะยีสต์ค่ะ ผสมให้ยีสต์กระจายตัวเล็กน้อยค่ะ จากนั้นนะคะแป้งทำขนมปังค่ะ จากนั้นนะคะเราจะนวดแป้งนะคะจนแป้งเนียนนุ่มและยืดหยุ่นดีนะคะ สามารถใช้เครื่องนวดแป้งในการนวดแป้งโดได้นะคะ ตอนนี้นะคะเปิ้ลก็นวดจนเขาเป็นก้อนดีแล้วนะคะเราก็ มีความยืดหยุ่นนะคะเนียนนุ่มมือดีนะคะไม่ได้นวดจนขึ้นฟิล์มบางนะคะนวดแค่ประมาณนี้นะคะจากนั้นนะคะเราจะรวบให้เป็นก้อนนะคะแล้วพักแป้งนะคะระยะเวลาพักแป้งขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะอยู่ที่ประมาณ1ชั่วโมงนะคะอากาศเย็นอาจจะใช้เวลามากกว่า1ชั่วโมงนะคะอากาศร้อนอาจจะใช้เวลาไม่ถึง1ชั่วโมงนะคะดูให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวใช้ได้ค่ะพักแป้งค่ะ ตอนนี้พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาออกมาแบ่งนะคะเราจะแบ่งเป็น6ชิ้นนะคะเท่าๆกันจะแบ่งก้อนละ40กรัมนะคะ6ก้อน ทำเป็นก้อนเล็กๆนะคะ เมื่อแบ่งแป้งครบทุกก้อนแล้วนะคะไล่ลมนะคะให้ดีจากนั้นนะคะคลึงเป็นก้อนกลมค่ะ วางเรียงเอาไว้นะคะ เมื่อคลึงเป็นก้อนกลมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทั้ง6ก้อนนะคะ เราจะคลุมผ้านะคะพักเอาไว้นะคะให้แป้งคลายตัวนะคะสัก 10-15 นาทีนะคะก่อนที่เราจะรีดขึ้นรูปค่ะพักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเราจะมารีดขึ้นรูปนะคะหยิบมาทีละ1ก้อนนะคะรีดค่ะให้เป็นวงกลมนะคะ ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ ประมาณ 8-10 เซนนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะนำไปวางเรียงบนถาดอบค่ะ เมื่อรีดแป้งวางเรียงบนถาดอบหมดแล้วนะคะ ทั้ง 6 ชิ้นนะคะ จากนั้นนะคะเราจะพักให้แป้งขึ้นฟูสักเล็กน้อยนะคะ ก่อนที่จะใส่ไส้ค่ะ พักแป้งประมาณ 10 นาทีค่ะ ในระหว่างที่เราพักแป้งนะคะ เราจะมาทำไส้ข้าวโพดมายองเนสนะคะ ใช้มายองเนสกับข้าวโพดนะคะทยอยใส่มายองเนสลงไปนะคะ แล้วคลุกให้เข้ากันนะคะ ข้าวโพดนะคะใช้เป็นข้าวโพดหวานแบบกระป๋องนะคะ หรือจะแช่เย็นก็ได้ หรือจะใช้ข้าวโพดฝักที่ต้มหรือนึ่งก็ได้นะคะ มายองเนสแต่ละยี่ห้อเนี่ยเขามีความข้นความใสไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้น ดูส่วนผสมนะคะให้พอดีนะคะ ไม่แฉะ จนเกินไปแล้วก็ไม่แห้งจนเกินไปนะคะ สามารถปรุงเพิ่มได้นะคะ ด้วยเกลือน้ำมะนาวน้ำตาลทรายหรือว่าพริกไทยตามชอบเลยนะคะ จะเปลี่ยนมายองเนสเป็นน้ำสลัดก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะพักเอาไว้ค่ะ ตอนนี้นะคะพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเพิ่งจะใช้ก้นแก้วแบบนี้นะคะ เป็นแก้วที่พอดีกับแป้งที่เรารีดเอาไว้นะคะ จุ่มแป้งเล็กน้อยแบบนี้นะคะ เพื่อที่แก้วจะได้ไม่ติดกับแป้งโดนะคะ กดลงไปตรงกลางค่ะแล้วทำให้เป็นหลุมนะคะแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะตักข้าวโพดมายองเนสที่เราทำเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปนะคะ จากนั้นนะคะเราจะพักให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ ระยะเวลาพักแป้งนะคะ ประมาณ 40 นาทีถึง 60 นาทีนะคะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะ พักแป้งค่ะ ตอนนี้นะคะ ขนมปังก็ขึ้นฟูดีเรียบร้อยแล้วนะคะ เปิ้ลวอร์มเตาเอาไว้แล้วนะคะ ก่อนนำเข้าอบนะคะ ด้านบนเราจะทาด้วยไข่นะคะที่เหลือนะคะ เปิ้ลใส่นมลงไปผสมเล็กน้อยนะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะทาบางๆค่ะด้านข้างค่ะ เตาอบวอร์มเอาไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ด้านบนนะคะเราสามารถตกแต่งได้ด้วยพาสเล่แห้ง ออริกาโนแห้ง หรือพริกไทยก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ จากนั้นนะคะเราสามารถนำขนมปังเข้าเตาอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ สีสวยน่าทานมากๆเลยนะคะ จากนั้นนะคะด้านบนนะคะทาทันทีนะคะ ด้วยนมหรือเนยละลายค่ะ ทานมนะคะ จะชอบเนยหอมๆก็ทาเนยละลายได้นะคะ รอจนขนมปังนะคะ เย็นสนิทเป็นอุณหภูมิห้องดีนะคะ ก่อนที่จะจัดเก็บค่ะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ